ลูกแกะจ๋าอย่าทะเลาะกัน ณ หมู่บ้านแกะน้อย มีเจ้าลูกแกะสามตัวที่ชอบทะเลาะกัน และไม่เคยทำอะไรร่วมกันเลย
เชอะเชอะ อะไรเนี่ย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 
อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าลูกแกะทั้งสามตัวทะเลาะกันจนไปชนก้อนหินก้อนใหญ่กลิ้งลงมาจากภูเขา ไปชนปราสาทของราชาแกะ ราชาแกะโมโหมากจึงพูดกับเจ้าลูกแกะทั้งสามตัวว่า พวกเจ้าต้องสร้างปราสาทคืนให้ข้าภายใน4 สัปดาห์ ไม่อย่างนั้นข้าจะขับไล่พวกเจ้าออกจากหมู่บ้าน เจ้าลูกแกะได้ยินดังนั้นก็บอกกับราชาแกะว่า
4 สัปดาห์พวกข้าจะทำเสร็จทันได้เช่นไร
จริงด้วยจริงด้วยใครจะทำทัน
แต่คำร้องขอนั้นไม่เป็นผล ราชาแกะยังคงยืนยันให้เจ้าลูกแกะทั้งสามตัวสร้างปราสาทให้เสร็จภายใน4 สัปดาห์ เจ้าลูกแกะทั้งสามตัวได้แต่คิดว่าถ้าตนโดนไล่ออกจากหมู่บ้านจะต้องโดนหมาป่าจับกินเป็นแน่
ไม่น่ารอดนะเราน่ะอาหารฉันดี
วันรุ่งขึ้นเจ้าลูกแกะทั้งสามตัวจึงเริ่มสร้างปราสาทด้วยตนเอง ต่างคนต่างสร้างไม่ร่วมมือกัน เวลาผ่านไปแล้ว2 สัปดาห์ เจ้าลูกแกะทั้งสามตัวก็ยังสร้างได้แต่เพียงฐานของปราสาทเท่านั้น
ทำมาตั้งนานแล้วทำไมได้แค่นี้เองเนี่ย โอ้ย จะเสร็จทันไหม
เย็นวันนั้น ลูกแกะทั้งสามตัวได้มานั่งปรึกษากันเป็นครั้งแรก โดยมีลูกแกะตัวหนึ่งพูดว่า
ข้าว่าพวกเรามาร่วมมือกันสร้างปราสาทดีหรือไม่ ถ้าสร้างด้วยตัวคนเดียวต้องเสร็จไม่ทันแน่ๆเลย ข้าไม่อยากถูกหมาป่าจับกินนะ
ลูกแกะอีกสองตัวก็เห็นด้วย
จริงด้วยจริงด้วยใช่เลย
หลังจากวันนั้น เจ้าลูกแกะทั้งสามตัวก็ร่วมมือกันสร้างปราสาทอย่างขยันขันแข็ง
สูงอีกสูงอีกตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
และแล้วในวันสุดท้ายเจ้าลูกแกะทั้งสามตัวก็สามารถสร้างปราสาทได้เสร็จจนได้ ราชาแกะพูดกับลูกแกะทั้งสามตัวว่า ข้าหวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะทำให้พวกเจ้าได้บทเรียนนะ การทะเลาะกันนั้นไม่ใช่เรื่องดี การร่วมมือกันต่างหากจะทำให้ประสบความสำเร็จ
เย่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 
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การร่วมมือกันจะนำไปสู่ผลสำเร็จ ขอบคุณที่รับชม